สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่กระจาสิพามาฮู้เด้อฮอร์โมนหัวอาหารสารบำรุงพืชเนาะครับเนาะ ออร์แกนิกบ่แม่นสารเคมีเด้อพี่น้องเป็นออร์แกนิก ผลิตจากวัสดุธรรมชาติครับ ผลิตจากสาหร่ายธรรมชาติ นี่ครับของ ฮิวมิกพัดตาคินแมนเฮาแหละครับ แต่ว่าเพิ่นเป็นซีดทางใบนะครับ เพิ่นว่าเอิ้นว่าเคพัดเคพัด เบิ่งเบิ่งยอด เบิ่งยอดสมุนไพรไทยเฮาพี่น้อง หลังจากซีดไป แปดมือ หลังจากซีดไปแปดมือมือที่เก้าแล้วครับ มือนี้ก็เลยมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ทั้งใส่ทั้งซีดพี่น้องเบิ่งยอดมันเบ้ยตาสะอ่อนพี่น้องเอ้ยดึงยอดปานดึงยอดขึ้น ฮิวมิกพลัดตาคินแมนใส่ทางดินแล้วเฮาก็ใส่เคพัดทางใบซีด หนึ่งช้อนคนกาแฟช้อนน้อยๆนะครับช้อนน้อยๆช้อนคนกาแฟซ้ำกันกับอัน เล็บนิ้วก้อยเฮานี่ละช้อนหั่นอย่าไปใส่พูนได้พี่น้อง ใส่ปาดเพียงน้อยๆละต่อน้ำยี่สิบลิตร นี่แหละครับ ผลงาน ทั้งใส่ทั้งซีด เก้ามือผ่านไปปรากฏว่าเบ้ยประทับใจมากพี่น้อง ประทับใจมากเลย ปุ๋ยคินแมนของเราและเคพัดของเรา คือตัวช่วยที่ดีของเกษตรกรไทยครับ ฮิวมิกพัตตาคินแมนครับพี่น้อง หัวอาหารสารบำรุงพืช ปุ๋ยทั้งดินเฮากัดบ่แม่นเคมีบ่แม่นอินทรีย์บ่แม่นชีวภาพได้พี่น้อง เป็นปุ๋ยออร์แกนิก เป็นปุ๋ยปลอดสาร มีสารอาหารครบจบในกระสอบเดียวพี่น้องบ่ต้องแล่นไปหาสูตรปุ๋ยหมักบ่ต้องแล่นไปหาสูตรรองพื้น บ่ต้องแล่นไปหาสูตรเล้งครับ มีครบแล้วเฮาใส่ในกระสอบ เดียวกันเบิดพี่น้องเอ๋ยมีครบถ้วน มีครบถ้วนทุกอย่างทุกอาหาร แร่ธาตุทั้งสิบหกชนิดครับมีเบิด นอกจากนั้นเนาะครับเนาะนอกจากนั้นยังมีอีกเด้พี่น้องเอ้ย มีหยังมีตัวซอย มีตัวซอย ช่วยยับยั้งและ กำจัดเชื้อราโรครากเน่าโคนเน่าได้เป็นอย่างดีครับ ครับครับ นี่คือฮิวมิกพัตตาคินแมนของเฮาเนาะ แล้วก็ยังมีอีกตัวช่วย อันที่สองอีกได้พี่น้องเอ้ยมีตัวช่วยอันที่สองอีกก็คือ ช่วยตรึงไนโตรเจนในอากาศเนาะครับเนาะซอยตรึงไนโตรเจนในอากาศลงมาให้พืชเฮาได้ใช้ ให้พืชเฮาได้สัมผัสและก็ ใหญ่ไวเฮ็ดง่ายได้ผลผลิตเร็ว อุดมสมบูรณ์ครับ นี่แหละครับ พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อยอดมันผุดเอ้ยหลังจากสีดเคพัดเฮามาได้เกามือครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยทั้งดินปุ๋ยทั้งดินรู้สึกว่าสิใส่มาได้เดือนนึงแล้วล่ะ แต่ว่าสีดเคพัดเนี่ยสีดมาได้เกามือ แต่ปุ๋ยทั้งดินใส่มาได้เดือนนึงแล้ว โอ้ผมพอใจหลายเลย คักคักคักผมก็อยากขอฝากให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรไทยสู้คู่สู่คนเนาะครับเนาะ เอาไปพิจารณาไปทดลองใช้ครับ นี่แหละครับ นี่แหละครับ นี่แหละคือโสมหน้าครับ โสมหน้าฮิวมิกพลัสตาคินแมนของเราเนาะ นี่ก็คือตัวช่วยที่ดีนะครับ อันนี้คือนางเอกนะครับเนาะข้างบนนี่คือนางเอก เคพัท ทางลุ่มนี่ก็คือพระเอกครับฮิวมิกพลัสตาคินแมน อันนี้ก็เคพัทสารสกัดจากธรรมชาติเห็นผลชัดเจน เห็นผลไวได้ผลดี ใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับเนาะ อัตราไซก็ตามพืชนะครับ พืชน้อยพืชอ่อนเช่น พืชสวนพริกมะเขือบักแตงผักต่างๆเนี่ยเขาก็ใส่น้อยลง ถ้าเป็นพืชยางพาราปาล์มน้ำมันเขาก็ใส่หลายขึ้น เบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ยความประทับใจของเคพัทและก็ฮิวมิกพัทนี่โอ้จะเป็นผมพอใจหลาย ผมใส่ปุ๋ยมานี่ก็ห่วย ตั้งแต่อายุ สามสิบปีพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ก็อายุห้าสิบเจ็ดปีเลยก็เพิ่งมาเจอนี่แหละ เจอของดีที่ถูกใจนี่แหละโอ้ยพอแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ก็คือสีลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตดังที่เขาไว้เว้าไว้แล้วล่ะ เจอแล้วโอ้ล้ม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  <laughs> เจอแล้วเจอแล้วเจอพระเอกนางเอกตัวจริงแล้วพี่น้องขอขอเชิญชวนเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่ฮิวมิกพัตตาคินแมนของเฮากับเคพัด มันเป็นปุ๋ยดีพี่น้องปุ๋ยดี ปุ๋ยสองดีสามดีพอละ ดีหนึ่งก็คือเฮ็ดให้พืชงามได้ขายดีได้ไวดีที่สองก็คือ ใส่ไปแล้วเพิ่นมีเงินปันผลคืนได้พี่น้องเอ้ย ใส่ไปแล้วเพิ่นมีเงินปันผลคืนปุ๋ยตัวนี้นะ ซอยปั่นให้เกษตรกรเฮาได้เสียค่าไฟค่าน้ำปูน้ำปลาค่าลูกเต้าไปโรงเรียนนะครับ ผู้ใดใช้หลายได้คืนหลาย ผู้ใดใช้น้อยได้คืนน้อยครับ อันนี้ก็คือข้อดีของดีที่สองแหละพี่น้องเอ้ยจังใดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องสุขุสุคน อยากให้พี่น้องคิดได้ คิดเป็นคือผมเด้หันมาใช้ตัวนี้ละเฮาจะได้ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแล้วเฮายังได้มีเงินปันผลคืนอีก คือพ่อใหญ่กะตาพ่อใหญ่คำล่านี่ก็ห่วยได้ใช้ปุ๋ยฟรีและพี่น้องคู่มือนี่ได้จากเงินปันผลนั่นล่ะเพราะว่าผมใช้หลาย ปีละสี่สิบห้าสิบสอบเนาะ ก็คือก็คือเอาละเพิ่นปันผลคืนมาหั่น สิบห้ากระสอบเพิ่นก็คืนมาให้ ห้าร้อยเลยได้พี่น้องเอ้ย สิบห้ากระสอบเพิ่นก็คืนมาให้ห้าร้อยเลยได้ บัดเฮาใส่ไปใส่ไปใส่หลายเท่าใดเพิ่นแห้งคืนให้หลายเอ้าจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเด้อขอฝากขอ ซ้ำนี้แล้วก็ขออำนวยอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องจงประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานทุกอย่าง ให้มีดวงตาแสงสว่างเห็นในความถูกต้องเห็นในความจริง สิได้เอาไปปรับเปลี่ยนและปฏิบัติให้สำเร็จลุล่วงหน้าที่ของเฮา เฮาจะได้ประสบผลสำเร็จในชีวิตสู่คู่สู่คนครับ สวัสดีครับ